ฐานะตอนนี้มีเหลือเกินกับเครื่องชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเรียกกูไม่ได้ว่าคนจนจะดงจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากปราบปรามหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีกูอยู่ได้กูไม่แค่คำคมกูไม่สนคำนะโอ้ยเหนื่อยเมื่อไหร่จะถ่ายสักทีเนี่ยให้ยืนร้องเพลงหวีผมอยู่นานเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเพลงพี่แจ๊สไม่ดังเนี่ยผมคาใจมากเลยเมื่อก่อนอ่ะผมฟังเพลงเขานะเพลงเขาก็ดังทุกเพลงนะเนี่ยทำไมมาตอนเนี้ยเปลี่ยนไปเพลงไม่ดังเลยอ่ะหรือว่าเพลงนี้มันไม่มีผมมันเลยไม่ดังถ้าผมอยู่นี่ดัง500 ล้านวิวเลยมั้งนี่ มาเดี๋ยวนี้ผมจะแบกเองช่องพี่แจ๊สอ่ะผมจะพานู่นเลยคนทั้งโลกอ่ะถึงกับฟังอ่ะแต่ก่อนอื่นผมต้องไปสัมภาษณ์เขาก่อนว่าผมจะไปปรับยังไงไงไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่า พี่แจ๊สพี่
อะอะไรอ่ะ
ผมมีอะไรมาคุยด้วยพี่แจงมาประชุมร่วมกันหน่อย
อะไรกูเล่นเกมอยู่ไม่เห็นนะเนี่ย
อันนี้เรื่องสำคัญพี่
อะไรเรื่องสำคัญอะไรมานั่งเลยอะไร
เนี่ยผมยังสงสัยอยู่เลยเพลงพี่ทำไมไม่ดัง
ในเพลงใหม่นะ
ใช่พี่
กูทำไม่ได้หวังอะไรเราคิดว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นแบบนี้เราก็อยากจะถ่ายทอดในสิ่งที่เราคิดไปคือมันไม่ได้คาดหวังอะ
แล้วทำไมพี่ไม่คาดหวัง
คือเพลงแบบนี้มันมีหลายกลุ่มคนเรามากินอาหารไม่เหมือนกันในยุคของเพลงมันมีแบบเพลงรักที่มันต้องอยู่ในตลาดเพลง feel เพื่อชีวิตมันก็จะอยู่โหมดนี้เพลงแนวโฟล์กก็จะอยู่แบบนั้นเพลงแนวแรปมันก็อะไรเงี้ยมันแล้วแต่กูไม่ได้คาดหวังอะ
ไม่คาดหวังคือเอาเงินมาจ่าย MV เล่นๆ
มันก็เป็นชิ้นงานนี่แหละคำว่าไม่ได้คาดหวังเขาหมายความว่ามันทำเอาไว้เหมือนว่าเป็นชิ้นงานหนึ่งช่องอะไรเงี้ยแต่ก็แอบใจหายเพราะว่าเพลงมันไม่น่าน้อยขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่เราตั้งใจทำไปแล้วแค่นั้นเองเรามีสิทธิ์ทำไม่มีสิทธิ์กำหนดว่ามันจะดังไม่ดัง
หรือพี่ไม่อยากให้เพลงดัง
ถ้าดังมันก็ดีเราทำเพลงใครชอบเพลงเราก็มันก็ดี
เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ทำแล้วไม่ดังเวลาผมทำอะไรมันดังตลอดเลยพี่ขึ้น6 ล้านวิวมั่งอะไรมั่งเนี่ย
มีเหรอกูถามเลยมีเหรอคลิปไหน
ผมเอามารวมกันไงพี่
คืออยากจะคุยทับกูว่างั้นอ่ะก็เอามารวมกันแม่งซะเลยเราเพื่ออะไรมาถามเพื่ออะไร
เนี่ยผมดู MV พี่เนี่ยยอดวิวน้อยกว่าจระเข้กินกวางอีก
มึงไปเปรียบเทียบอะไรกัน ขำอะไรมึงไปเปรียบเทียบอะไรอย่างนั้นมันคนละอย่างกันแล้วทำไมต้องการอะไร
ผมคาใจไงพี่เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยผมก็มานอนคิดนะว่าทำไมเพลงพี่ไม่ดังหรือว่ามันขาดอะไรไป
อะไรอ่ะ
ขาดผมไงพี่ขาดผมไปยอดวิวไม่ขึ้นเลยพอผมอยู่เนี่ยโอ้โหกระจาย
กูทำ MV บนดาดฟ้ากูทำของกูภาพสวยๆมึงจะไปทำอะไรถ้าสมมติว่ามึงได้อยู่ใน MV กูอ่ะมึงจะทำอะไร
ก็ไปยืนร้องด้วยกันไงพี่
ก็มันเพลงกูมันไม่ได้เกี่ยวกับของมึงกูร้องแล้วอยู่มึงจะมาเดินให้มันรกเฟรมคนเขางงมึงมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้เดี๋ยวผม cover เพลงพี่ให้ก็ได้ผมเตรียมแรงมาแล้วเนี่ย
อ้าวได้ถ้า cover ก็ได้
ผมจะ cover เพลงเนี้ยลงช่องพี่ไปเลยช่องพี่ก็เหมือนช่องผมแหละช่วยกันดูแล
ไปบอกใครบอกมึง ใครบอกมึงช่วยดูแลอะไรกูต้องมาดูแลมึงอีกแล้วจะ cover ลงช่องกูเพื่ออะไร
ก็แฟนคลับพี่เป็นแฟนคลับผมหมดแล้วเนี่ย
เออกูรู้กูดูคอมเมนต์อยู่แต่ว่าเอาแฟนคลับมึงจะรู้ไหมถ้าไม่มีกูเนี่ยจะมีใครดูมึงหรือเปล่า
นี่โอ้โห10 กว่าคน
โอ้โห10 กว่าคนมึงยังมาคุยกับกูว่า10 กว่าคนอ่ะอันนี้มันทำเพลงนะไม่ได้ทำคลิปนะ cover มึงไม่ดีแล้วมึงจะพาทุเรศคู่ไปเลยนะ
ผมเสียงเพราะอยู่แล้ว
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังและฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างราม
เพราะตรงไหนกูยังไม่เคยเห็นเสียงมึงเพราะเลยกูร้องคาราโอเกะมึงเสียงมึงโอ้โห
เอางี้ดีกว่าพี่มันจะได้สนุกสนุกถ้าเพลงผม cover เกินยอดวิวพี่ พี่จะให้อะไรผม
กูให้มึงกลับอ่างทองเลย เอาวะมึงจะได้มีชีวิตอิสระอยู่กูมันเครียดไงบางทีว่าบางทีบ่นอะไรเงี้ยพี่แจงบ่นพี่แจงอะไรเงี้ยเวลาไม่ได้อย่างใจอ่ะกูให้อิสระมึงเลย
ไม่ใช่สิพี่เอาของที่ผมอยากได้ที่ไม่ใช่เอาผมออกจากชีวิตพี่นะ
อยากได้อะไรอ่ะ
ผมอยากได้ของหรูๆหราๆนะพี่
ของหรูหรูหราหราเดี๋ยวกูซื้อโต๊ะอาหารเหลาให้มึงก็ได้
พี่เอากบดินสอมาเหลานะ
ผมสอนมาเหลาด้วยเอางี้ถ้ามันได้ที่มึงไอ้เนี่ยมึงฝันอะไรไว้เดี๋ยวกูทำฝันให้มึงเป็นจริงไง
พี่รู้เหรอว่าฝันผมก็คืออะไร
รู้กูจัดการให้มึงเองแหละอ่ะแล้วมึงจะทำยังไง
เดี๋ยวผมไปอัดเพลงก่อนพี่
ฮะ
อัดเพลงแล้วก็เอามาทำ MV เลยดังอยู่แล้วยอดวิวอะ
มึงนี่เป็นคนมั่นใจมากมึงแดกยาตามมั่นใจจากไหนมาเนี่ย
ศิริลักษณ์ครับ
เสียอะไรนะ
ศิริลักษณ์ครับ
ศิริลักษณ์คืออะไร
ไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เป็นโรงพยาบาลบ้า
ศิริลักษณ์ศรีธัญญา
อ๋อพูดชื่อผิด
ผิดเยอะเลยแหละไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงเอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่
มึง cover เพลงด้วยแล้วก็ถ่ายคือ MV ก็คือ cover MV แบบกูใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวกูชูกำกับให้มึงแต่ร้องอ่ะกูไม่กำกับมึงใส่ของมึงเลยถ้ามึงมั่นใจขนาดนั้นว่าเพลงมึงต้องดีกว่าเพลงกูอ่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวผมเอาจริงให้ดู
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นไปอัดเพลง
ไป
สรุปเอาไง
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่จักรเปิดแอทแทกเนี่ยแล้วก็เปิดอะไรไปก็ร้องเลย
แล้วไง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไม่ต้องคุมผมร้องนะเดี๋ยวผมมันเสียงไม่อิสระ
แม่กูคุมมึงร้องด้วยเสียงจะไม่อิสระ
ใช่พี่
ให้กูคุมหน่อยก็ได้มั้งก็กูก็ผ่านประสบการณ์กูก็มีประสบการณ์
ไม่ได้พี่เดี๋ยวผมเสียงผมมันไม่นี่อะพี่เดี๋ยวผมเสียงผมไม่สะอาด
ไม่สะอาด แต่เสียงไม่ใสไม่สะอาดเงี้ยเหรอ
ใช่อ่ะพี่ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวให้พี่จักรเปิด Attack เลยเดี๋ยวผมร้องเลย
แอทแทกคืออะไร
Attack คือเพลงอะเสียงเพลงอะแต่ไม่มีคนร้อง
เขาเรียก backing track ดนตรีเปล่าอ่ะภาษาดนตรีเขาเรียกว่า backing track แอทแทกมันคือแฟบ มันคือผงซักฟอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ Attack อะมันคือเสียงเพลงเสียงเพลงก็เปล่าแล้วก็ให้ผมร้องอะแต่ไม่มีคนร้อง
backing track
ไม่ใช่ backtrack
กูทำงานตรงนี้มาก็ไม่ได้นานมากแต่กูก็รู้ว่ามันเขาเรียก backing track ดนตรีเปล่าอ่ะ
ผมเข้าใจว่า Attack ก็คือ Attack พี่อย่าเถียงผมเลย
แอทแทกสะกดไงภาษาอังกฤษอะถ้ามึงรู้จริงอ่ะ
WARE
อ่านว่า
L
track ไปไหนฮะ
ก็ track เดี๋ยวที่หลังไงพี่ก็เว้นวรรคไง
สะกดใหม่
W U A
มันอยู่อู่ เข้าใจนะคนที่มันไม่มั่นใจอ่ะมันพูดอะไรออกมามันก็ประมาทไปหมด W O O อะไรเอาใหม่แอทแท็กอ่ะสะกด
WART
อ่านว่า
S
at อันนี้แค่ at ก่อนนะ WART คือ at
ใช่
อ่ะแท็กมาแท็ก
WAIX
เอารวมๆสะกดไงแอทแท็ก
WART แล้วก็ THARE
ไม่เหมือนสักรอบไปสัตว์ ไหนไม่อ่ะเรามาเลยกูไม่ยุ่งกับมึงนะเสียงไม่เป็นอิสระใช่ไหมมั่นใจด้วยว่าดัง
ไม่ มั่นใจพี่ฟังขอไม้หน่อยพี่โอเค ขอที่ตั้งไม้ด้วยพี่คือไม้ไม่ถนัด
มึงเป็นใครวะกูอยากรู้
โอเค
แม่งพออยู่ใน YouTube เนี่ยโหยิ่งใหญ่กากันเวลาอยู่บ้านนี่แม่งแบบอย่างกับพจมานสว่านวงไอ้สัตว์
พี่ผมขอเช็คไมค์ก่อนว่ามันเป็นไงบ้าง
เอาคนเรื่องของมึงดิ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test มะเขือ test มะขาม test แล้วก็จอ test พระเทศเฮ้เป็นไงล่ะโอ้โหเนี่ย
เทสมาหมดเลยนะแล้วมาจบพระเทศ
<laughs> พี่ขาดเอฟเฟกต์อะพี่เห็นตอนที่พี่
ขาดที่อะไรเขาดันสุดเลยนะเอฟเฟกต์อ่ะ
ดันสุดนี่มันปิดสุดแล้วเนี่ย
โอ้รู้ด้วยอ่ะ
นี่ต้องดันอย่างนี้ ขอไอ้ลี่หน่อยพี่ ลี่
นี่คือ
ที่กรองเสียงอะพี่ฟังขอที่กรองเสียงหน่อยพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวผม
เอาใส่ที่กรองเสียงด้วยเหรอ
ใช่ก็เห็นพี่ใส่
ใส่นะ
อ่ะเนี่ยพี่อันนี้มันใช้ได้สองอย่างเหรอพี่
ใช้ได้สองอย่างอย่างแรก
อย่างแรกคือใช้พูดเงี้ยเร็วๆ
กรองเสียง
ใช่อย่างที่สองช้อนลูกน้ำ
เน้นมุกด้วยตามมาเอาเลย
พี่ เวลาร้องอ่ะผมต้องฟังเสียงไงเดี๋ยวมันดังไป
ไม่ต้องใช้หูมันไม่ใช่ห้องอัด
เดี๋ยวมันไม่เท่พี่ถ้าไม่ใช้หู
เอาจะหูใช่ไหม
ใช่พี่
อ่ะแล้วแต่มึง
พี่ฟังขอหู ครับพี่ โหล test โหล test พี่ไม่เห็นได้ยินเลยเนี่ย
ตลกวะเนี่ย อะไรอ่ะ ไอ้จากเดี๋ยวเปิดมันซ้อมก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ผมรอบเดียวเลย
กูอัดกูยังต้องอัดหลายรอบเลยนะกว่าจะมันจะได้รอบเดียวเลยนะนี่ลั่นวาจาเองนะ
ได้ผมทำได้ทุกอย่างเลย
อ่ะ ไอ้จากรอบเดียวเดี๋ยวเนื้อมันขึ้นอ่ะเดี๋ยวกูชี้ว่ามึงลอง เหมือนมันเก่งมันเหมือนมันเก่งมากเลยนะ พ่อเป็นจิ้งจกอ่ะ JSPKK เอาใหม่อีกทีมั้งว่าเอาใหม่ดีกว่า
ไม่พี่ผมรอบเดียวจบ
กูอัดกูยังอัดหลายรอบเลย
ผมนี่ระดับนานาเชต
นี่ในเชษอะไรมึงนึกจะพูดอะไรก็พูด นี่ในเชษคืออะไร
นานาชาติแค่นี่โอ้
อ๋อเล่นมุกในเชษ
ใช่ในเชษกลายเป็นนานาชาติฮะโอ้พูดผิดแล้วพี่ไปเดี๋ยวลงไป cover MV เลย
อะไรเอาเลยเหรอ
เอาเลยโหตอนคืนพอดีคืนไหมเหรอ
มึงไม่ถามว่ากูจะพักผ่อนยังไงบ้างไหม
ไม่ได้พี่งานต้องเอาให้จบอย่างผมอะเรียกว่าเดินแรงแกงป้าติ๋มหก
ใครเขารู้ว่ามึงไหม เดินแรงแกงป้าติ๋มหกอ่ะเอาไปไป โอ้โหนี่ เตรียมไฟเตรียมอะไรหมดแล้วกะว่าเอาแบบเหมือนกูเป๊ะเลยว่างั้นถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวมึงก็ถ่ายตามเล็บกูเลยนะก็ถ่ายตามที่กูไอ้นี่เลยนะ
เดี๋ยวผมถ่ายแบบของผมเองของพี่มันไม่ได้มันเป๊ะไปผมต้องเอาไม่เหมือนคนอื่นไง
สรรหาคำมาพูดนะน่ะอ่ะไม่ให้กูยุ่งใช่ไหมแล้วแต่มึงนะแต่มึงเอาให้อยู่นะมึงคิดว่ามึงเอาอยู่
ใช่ เอาอยู่อยู่แล้ว
นี่ขนาดไอสัตว์กูคนชอบเกือบครึ่งประเทศกูยังเอาไม่อยู่เลยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยเอาแล้วไง
งั้นพี่ก็เอาชุดใน MV พี่มาให้ผมมา
มันคนละไซส์
โอ้ใส่ได้เหมือนกันแหละมันยืดปะล่ะ
ยืด
ก็ใส่ได้
แต่มันจะหนักเลยเนี่ยมันจะตะเข็บแตกเลยมึงใส่อ่ะ
โอ้โหไม่แตกหรอกแค่ขา
เดี๋ยวกูแปลฮะ
เนี่ยพี่จักรเดี๋ยววางเฟรมอะไรวางให้ครบเลยนะเอาแบบเตรียมพร้อมถ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมรอพี่แจ๊สเอาเสื้อมาให้เนี่ยแล้วก็พร้อมถ่ายแล้ว MV เนี่ย
อ่ะ ใส่ดิอ่ะเดี๋ยวมึงใส่แล้วมึงก็กูไม่ยุ่งกับมึงนะมึงไม่ให้กูยุ่งใช่ไหม
ใช่
คือจะถ่ายกันเอง
ใช่เดี๋ยวพี่ก็ลง
ไอ้จักรมึงวางเฟรมให้มันหรือว่ามันจะวางเฟรมให้มึง
เฮ้ย
มันบอกว่ามันมีภาพในหัว
นอกจากหนังเอ็กซ์แล้วมึงมีภาพอะไรในหัวอีกอะหนังโป๊ที่มึงโหลดในโทรศัพท์มีภาพอื่นเหรอทำไมกูยุ่งนะ
เดี๋ยวผมเองเลย
เดี๋ยวเรื่องมึงกับกูเนี่ยเดี๋ยวต้องถกเถียงให้ถึงหูคุณกันจรเลยเดี๋ยวต้องบอกพี่บอลแล้วเอาเรื่องมึงแล้วมึงเก็บกางเกงกูดีๆนะยี่ห้อแพงแล้วมึงอ่านได้ยี่ห้ออะไรนะ
ได้ บิจินาว
อะไรนะ
บิจินาว
บีตัวอะไรมั่ง
BALENCIAGA
อ่านว่า
บินาว
มันเป็นฟิก้าอ่านบีนาวเอาแล้วแต่มึงนะเสร็จแล้วบอกกูแล้วกัน
เดี๋ยว นี่ฮะพอใส่เสื้อแล้วก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยติดกล้ามผมไปหน่อยนะ
ไงต่อ
พี่ก็จัดไฟเหมือนตอนถ่ายพี่แจ๊ดอะเดี๋ยวผมจะยืนรอ
นี่สบายจริง
พี่แต่ผมว่าไฟมันเหมือนพี่แจ๊ดเกินไปผมต้องการสไตล์ผมอะที่ไฟมันไม่เหมือนใครอะไฟสแกนหน่อยไฟสีที่มันอยู่ตามดอกลำโพงรถพวกหลังกระบะรถซิ่งอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยพี่ลองปรับไฟผมสิปรับมาเดี๋ยวผมบอกเอง ใช่แบบนี้แหละพี่เนี่ยสีอย่างเงี้ยแจ๋วเลยเนี่ย ไหนเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้อีกอะเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยแจ๋วๆเลยเนี่ยแนวตำรวจเนี่ยผมชอบเลยผมอะขวัญใจด่านตรวจอะรู้จักปะเนี่ยเห็นตำรวจอย่างงี้รู้จักผมหมดเลยเนี่ย แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ๆอะไรอีกอะ
หิวข้าวพี่เดี๋ยวมันไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว
โอ
มัน้งานไม่เริ่มอะทีมงานต้องไปด้วยท้องอะเอาอะไรให้ผมกินหน่อยพี่
ย เมื่อกี้ก็ขอไปขี้อันนี้มึงจะกินข้าวอีก
หิวแล้วพี่ ขี้เสร็จก็ต้องกินข้าว
มึงนี่สบายจริง
พี่คนมันจะมีพลังอะถึงจะทำงานได้ว่าแต่ขอน้ำหน่อยพี่เมื่อกี้มันติดคอ หวานเจี๊ยบไปมีแรงแล้ว
กินให้เสร็จก่อนดิ
แม่สไตล์ผมอย่างนี้แหละเดี๋ยวเอาไม้ใหม่ให้ผมด้วยเชื่อผมเหอะได้อยู่แล้วคนดู
ปล่อยร้อง
นี่คือเวลาเที่ยงคืน อยากระบายทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้
ปล่อยร้อง
นี่คือเวลาเที่ยงคืน อยากระบายทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้
เงยหน้าขึ้นมา
แป๊บนึงนะพี่เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างเหมือนว่าตอนเนี้ยพี่แจ๊สเขามีฝนไหมเหรอผมอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนพี่แจ๊สอะเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ
นี่เรื่องเยอะจริงๆนะเนี่ย
อ๋อผมคิดออกแล้วเดี๋ยวผมมาพี่ถ้ามาคราวเนี้ยปังแน่นอนระดับผมแล้วหงคอคาร์บอน เดี๋ยวมาพี่ หงมาแล้วนี่เรามาพร้อมนี้รับรอง100 ล้านวิวทะลุเลยอะเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่เนี้ยลิซ่าไม่มาเดี๋ยวเจอลิซซี่
ลิซซี่อะไร
ลิซซี่ดวงแฮ่มาได้เวลาเฉิดฉายแล้วหงลิซซี่ดวง
เป็นไง เป็นไงบ้างหง หลับเหรอ
โอ้ตี 3ใครจะไหวปกติผมนอนตี 4นะมาวันนี้ตี 3ล้าแล้วเจอ MV นี้ก็ไปไม่ไหว พี่ก็รู้ว่าหนูง่วงหนูก็เออไง
วันนี้โทษทีนะเมื่อวานอ่ะผมอ่ะเขาจัดการของเขาแล้วเขาไล่ผมมาผมก็เลยมาไลฟ์สดขายเสื้อยืดอีกวันหนึ่งก็ตื่นมาก็ถ่ายเทปมิตแตงไดอารี่ด้วยหงก็ถ่ายด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาที่งานวัดแล้วนะฮะเราจะใส่รูปแรกเลย นะฮะผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะฮะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3
แล้วเขาไม่ได้ยิง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่มีเวลาได้คุยกันนะแต่ก็จะมาสรุปนะก็จะถามตรงนี้ว่าโอเคใช่ไหม
ใช่พี่โอ้โหเมื่อวานผมนอนตั้งตี 4
ไม่ได้ถามอันนี้ได้ถามยังครับเนี่ยคุณนอนตี 4ก็เรื่องของคุณอันนี้ก็งานคุณมาจองพื้นที่ cover ในช่องผมคุณก็ต้องเอาให้ดี
ดีแน่นอนอยู่แล้วพี่ระดับผมแล้ว
แล้วคลิปโอเคใช่ไหม
โอเคพี่เนี่ยเดี๋ยวเตรียมโพสต์แล้วนะพี่
อ่ะทีนี้ก็ให้ทุกคนตัดสินใจนะไม่ต้องให้ผมตัดสินแล้วกันเพราะว่าเขาต้องการจะ cover เพื่อจะดึงยอดเพลงผมผมก็เปิดโอกาสผมเป็นคนเปิดโอกาสอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าตามตกลงกันไว้นะถ้าสมมุติว่าวิวมึงเยอะกว่าเพลงกูยอดวิวเยอะกว่าเพลงกูนะเดี๋ยวกูจะทำตามฝันมึง แต่ถ้ามึงทำไม่ได้อย่างที่ตกลงกันไว้กูจะลงโทษนะกูจะเอาถังยางมะตอยอ่ะให้มึงลงไปอยู่แล้วกูเอายางมะตอยร้อนๆอ่ะราด
เกินโอ้โหผม
ไม่แล้วกูรู้สึกโอเคเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะกระเทาะมึงออกมาเอง
อ๋อ
โอเคก็ตามนี้ก็ดีไม่ดีก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับเด็กเขาได้มีกำลังใจนะฮะว่าเขาดังกว่าผมอะเขาเดินแรงว่างั้นแหละ
แกงไม่ค่อยหกนะพี่เดินแรง
กลิ่นแรงด้วยไม่รู้ออกนี่หรือออกนี่ เอาละครับผมก็ฝากช่องไอ้แจ๊สคุณแจงคุณหงด้วยนะฮะก็วันนี้ไปดูท้ายคลิปเราดีไม่ดียังไงบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ปลากันไปก่อนฮะ
ให้พูดกูพูด สำหรับวันนี้ก็
ขอกราบลา
ไม่เข้าใจครับพูดไม่ได้เพิ่งพูดไปด้วยนะเพิ่งพูดด้วยนะเอาสักหนึ่งคำคม
บอกเลย
คนดูรู้มาแล้ว
คนอย่างผมอะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้ฟ้าเป็นพริกแฮ่ อันนี้พี่กระซิบนะ
เอ้า ร้องด้วย
<laughs>
โอเค
อย่าลืมดูรายการ Miss tang Diary ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่คือเวลาเที่ยงคืน อยากระบายทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้เศรษฐกิจวุ่นวายรายได้ไม่มีเป็นความจำไรอับปีชีวิตจริงๆบางคนต้องจากไป ด้วยโรคร้ายบางคนผูกคอตาย พอติดหนี้บางคนนอนนับวันเมื่อไรมันจะดีบางคนเคยมั่งมีตอนนี้ไม่ต่างกับหมา เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงเจ้าคนควาย เจ้าข้าเอ๋ยความหวังดูไรจุดหมาย เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียพอแล้วไม่จนร้องจนตอกงอนง่ายกูก็ไล่คนมองอยู่ในช่วงเลวร้ายไม่มีใครใหญ่นี่เหนื่อยก็สู้ตอนนี้เพราะมีคนที่รอ เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงเจ้าคนควาย เจ้าข้าเอ๋ยความหวังดูไรจุดหมาย เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย เหนื่อยก็สู้ตอนนี้เพราะมีคนที่รอ
ผมอุตส่าห์ทุ่มเทขนาดนี้นะครับ ก็ฝากมาดูเพลงที่ผมทำ MV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง iJazzKhunJang คุณหงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เอาไม่มีมุกอ่ะ
ไม่มีไม่ไหว
ขอมุกหนึ่ง
มีแล้วไม่ไหวแล้วพี่
เข้าใจยังว่าเวลาเขาทำงานกันเหนื่อยแค่ไหน
เข้าใจแล้วอันนี้มันดึกไปเนี่ยมันก็ไม่ดีไหมโอ้โหพี่เล่นตี 4แล้วฮะ
เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ย